เป็นวันที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็ปีนี้ถือว่าเป็นการครบรอบร้อยปีชาติกาลหลวงพ่อคูณ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่มีความหมายสำหรับพุทธศาสนิกชน แล้วก็ที่วัดบ้านไร่เนี่ยหลังจากที่หลวงพ่อได้ละสังขารไปแล้วนะครับ ทางวัดก็ต้องการที่จะสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ นะครับ เพื่อให้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจความผูกพัน และก็ให้พี่น้องประชาชนได้ยึดมั่นในคำสอนของหลวงพ่อคูณนะครับ ฉะนั้นก็ได้มีการก่อสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่มาแล้วสองปี แล้วก็สิ่งที่คณะกรรมการจัดสร้างได้เลือกก็คือว่าจะได้เลือก ท่าทางของหลวงพ่อหรือบุคลิกของหลวงพ่อที่อยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชน ก็คือหลวงพ่อจะนั่งยองๆแล้วก็ ถือกระบองในการเคาะศีรษะให้กับพี่น้องประชาชนที่มาขอพรจากท่าน ฉะนั้นเนี่ยวันที่หลวงพ่ออยู่ก็ไปให้ท่านเคาะศีรษะ วันนี้หลวงพ่อไม่อยู่เนี่ยทางวัดก็เลยจะสร้างหลวงพ่อคูณในท่าทางที่ท่านนั่งยองๆแล้วก็มีกระบองศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่มีความสำคัญก็คือวันที่จะมีการเททองหล่อกระบองนะครับ ที่เราเรียกว่าหล่อกระบองไม้นะครับข้อหัวกายสิทธิ์ของหลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งเมื่อวันนี้เททองแล้วต่อไปก็จะเป็นการก่อสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ให้ให้สำเร็จต่อไปนะครับ ฉะนั้นเมื่อหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่มีการก่อสร้างสำเร็จลุล่วงแล้วเสร็จต่อไปเนี่ยวัดบ้านไร่เนี่ยก็จะมีสิ่งสำคัญที่เกี่ยวกับหลวงพ่ออยู่สามเรื่อง ก็คือหนึ่งวิหารกลางน้ำที่สร้างเสร็จแล้วในสมัยหลวงพ่ออยู่ แล้วก็สองพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ ฉะนั้นสิ่งนี้ก็จะเป็น อนุสรณ์สถานแห่งความผูกพันระหว่างหลวงพ่อก็หลวงพ่อเป็นเป็นแห่งที่สามก็คือหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยนะครับพุทธศาสนิกชนหรือนักท่องเที่ยวที่ต้องการท่องเที่ยวเชิงศาสนาศิลปะวัฒนธรรม ก็สามารถที่จะมาที่วัดบ้านไร่ได้นะครับ เพราะมีความครบถ้วนสมบูรณ์ที่ท่านสามารถจะเรียนรู้นะครับในเรื่องศาสนาโดยเฉพาะคำสั่งสอนของหลวงพ่อที่พวกเราจำกันอยู่เสมอนะครับ อย่าประมาท อย่าโลภ อย่าให้เงินเป็นเจ้าของ นะครับ ยิ่งให้ก็ยิ่งมีนะครับ และโดยเฉพาะท่านจะสอนอยู่เสมอว่า อย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนหัวหน้าส่วนราชการได้มาร่วมกันนะครับ ในการที่จะมีจิตศรัทธาเพื่อให้การก่อสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่สำเร็จลุล่วงต่อไป
มุ่งหวังให้เกิด
เศรษฐีดวงหาเศรษฐีเปิดสติเปิดปัญญาเปิดแสงสว่างปัญญาให้เรียนเที่ยงงานโชคดีเงินจงคล่องเงินทองจงไหลมานะชาดิติ
โอ้ เขตสักทีนะ เออสาธุโอ้
อยู่
ตั้งแต่ต้น
เย็นสุขเป็น
ด้วย
สุขร่ำรวยเงินทองแปดช่างนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่าง
พิธี บวงสรวง บูชาเทพยดา
ที่ที่มีความหมายนะครับก็ขอให้
และก็ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการ
ผู้ที่ได้มาร่วมงานบุญงานกุศลในครั้งนี้นะครับ
เททองลงใน
อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทอง
เบ้าหล่อนะครับโดยช่าง
นะครับ ผมก็ ขอขอบพระคุณนะครับพุทธศาสนิกชนและก็พี่น้องประชาชน
และก็
ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจนะครับจะไม่ดีแต่ด้วยความรักด้วยศรัทธา
กราบนิมนต์พระสงฆ์นั่งครบอธิษฐานจิตนิมนต์
ที่เรามีต่อหลวงพ่อเนี่ย
ประพรมน้ำพระพุทธมนต์
ผมก็เชื่อมั่นว่าการก่อสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่จะสำเร็จลุล่วงต่อไป
นะครับเมื่อเสร็จสับตรงนี้ นะครับ
แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยว
ท่าน ประธาน
นะครับให้พี่น้องประชาชนได้มีหลักธรรมะ
ท่านวิเกียรติได้เข้าประจำที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ที่ได้จากหลวงพ่อในการครองชีวิต และก็เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ความเป็นมงคลของทุกคน
ก็จะเข้าสู่พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี
ขอบคุณนะครับ
ก็